สบายยยเนาะวันนี้ฮะจะมารีวิวเหื่อของแหลเอซีเนาะหวังจะเป็นจะได้ตอนนี้เพื่อนอายุเพื่อนกำลังซาซีปีเนาะกำลังได้เหือนเนาะเป็นเหือนตอนเราเมียก็ประมาอยู่สองปีเนาะนี่คือเหื่อของเพื่อนในกำลังสำเร็จแล้วมีโตใหม่อีกเนาะ ก่องฮากบุญักแจ้งประด้พี่น้องมันเหลื่อมสั้างกสินี่พี่น้องเขินเพิ่นกำลังแหลมใหม่ๆใหม่ใน,น,นวันศุกรนวันทิตแหลมพี่น้องเลยนี่โปรยเอี่ยมในพระท่านได้เหตุจำพี่น้องมารีวิวให้ที่ก็ยออกอ้อนน,ออน,น้งมัน,ดดน,น,นก็คือเฮือนขวเด้อพี่น้องเด้อเฮือนขวดหนึ่งพระท่านเห็ดดำพี่น้องเลยพอชิเทพื้นเฮือนขวดก็เขินหลักเฉดมันได้ลงจากเฮือนใหญ่นี่ก็คือ ປະຕູເຮືອນຂົວລົງມາຈາກເຮືອນໃຫຍ່ເນາະປະຕູນີ້ເຮົາຊິໃຫລาะອ້ອມອ້ອມເບິ່ງດ້ານຫຼັງກ່ອນເາະແຮົາໄບาໄປຫ້ພີນອງບິ່ງທໃນຮືອນນີ້ນານຫຼັງຮືອນດານັງເຮເຮັດນາຕ່າງນາ เอาไปสร้างพื <c ười> ้นบ้านให้เราป้องเอี่ยมให้เราประเทศพี่น้องเลยนี่ก็ปรทธานาธ้บดีปละหพี่น้องกระช่วงนี้ยังบบคอยมีแห่งขึ้นลังคาบันไดข้ามอยากสันชนเช่นพี่น้องเลยนี่เห็นเนาะนี่ก็เขีนเขีนนี่ก็แม่นหวยเนาะพี่น้องเนาะหวยหน่อยเนาะสบายเนาะอยู่แบบธรรมชาติพี่น้องเลย นี่ก็เดีนี่ดินเห่าในชุดหวยในชุดหอดปลาตัวนี้แมนลับพี่นองนี่ก็แมนรดของไรเอฟซีเพิ่นเนาะรดเมอร์วันพี่นองนี่ก็คือทางบันไดขึ้นเพื่อนเพื่อนองเนาะเนี่ยมกขึ้นเพื่อนเพื่อนกัคขักขนาดนี้ เพื่อนท่นของพระท่านได้คอยแล้วเปนน็นได้นอกเพื่นเนาะแต่ว่ามาอยู่พักผ่อนกันจักหน่อยและสิลๆต่อเห็ดใหม่นี่สภาพภายในพี่นเนาะอ่าเหอะเออืมสปาภายในเฮือนนี่คือบอนรับแขกเลยเพื่อนเนาะเลยบอนรับแขกเด้อนีด้วยโอเคโอเคมานี่นี คือห้องนอนนะพี่น้องเนาะห้องนอนประตูห้องนอนเปิดใส่ดีบุหมดได้พี่น้องเลยเหื่อนข้าพเจ้าเปิดห้องนอนดีบุดนี่คือห้องนอนเนาะเครื่องกันไล่ไล่พี่น้องเครื่องนี้เล็กน้อยมันสะเบิดพี่น้องเลยห้องรับแข้งกันเลย